สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้แอนมาแชร์สูตรแผ่นแป้งตอร์ติญ่าหรือแผ่นแป้งทอร์เทียนะคะ เอาไว้ห่อไก่ห่ออะไรก็ได้ค่ะ สูตรนี้คลีนค่ะ แอนทำจากมันม่วงค่ะเดี๋ยวสูตรไส้เนี่ยแอนมีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวแอนแปะไว้ให้ตอนท้ายคลิปค่ะ แล้วคลิปต่อไปแอนจะมาทำเมนูที่ใช้แผ่นแป้งนี้เป็นส่วนประกอบอีกสักคลิป2คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีมันม่วงที่บดแล้วนะคะ สุกแล้วบดแล้ว 450 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ส่วนตัวแป้งเนี่ยค่ะ แอนใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ ค่อยๆใส่นะคะ เติมไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ จนนวดไม่ติดมือค่ะ สูตรนี้ไม่แนะนำให้ต้มมันนะคะ เพราะว่าน้ำจะเยอะเกินไป จะให้ง่ายที่สุดเลยก็คือเข้าไมโครเวฟค่ะ อันนี้แอนเข้าไมโครเวฟออกมาเนื้อหนึบดีมาก หรือจะนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ โรยแป้งไปเรื่อยๆ ทีละนิดนะคะ จนแป้งไม่ติดมือ พอไม่ติดมือแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาตัดแบ่ง สูตรนี้จริงๆได้ประมาณ 10 แผ่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะรีดให้บางกว่าที่แอนทำก็ได้ แต่แอนอยากได้แผ่นหนาหน่อย เพราะว่าจะได้ทานแผ่นเดียวอิ่ม แอนก็เลยตัดเป็น 8 ชิ้นค่ะ เป็น 8 แผ่น ตัดเสร็จแล้วก็แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แล้วมาคลึงเป็นก้อนกลมๆค่ะ โรยแป้งได้นะคะ ถ้าติดมือ คลึงเป็นกลมๆเลยค่ะ ทั้งหมดเลย เสร็จแล้วเราก็มารีดค่ะ รีดให้เป็นแผ่นบางๆเลยนะคะ ความหนาบางหรือเล็กใหญ่เนี่ย แล้วแต่ใจเพื่อนๆเลยค่ะ ของแอนก็พยายามมากนะคะ จะให้มันกลม แอนเป็นคนที่รีดแป้งไม่ค่อยจะกลมค่ะ ตอนที่เรารีดแป้งนะคะ เราก็ตั้งกระทะไปเลยค่ะ ตั้งไฟกลางๆนะคะ พอรีดแป้งเสร็จพอดีเลยกระทะร้อน ทำไปด้วยกันเลยจะเสร็จเร็วมากค่ะ พอรีดกลมได้ที่แล้วขนาดได้ที่แล้วก็ใส่ลงกระทะเลยค่ะ กระทะไม่ต้องทาอะไรนะคะ แล้วก็รอดูจนมีฟองอากาศขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลับด้าน ด้านที่2เนี่ยใช้เวลาประมาณ 30 วิเองค่ะ เสร็จแล้วห่อผ้าไว้นะคะ จะได้นุ่ม ถ้าเราไปพักบนตะแกรงเนี่ยมันจะแข็ง เนี่ยค่ะ เนื้อมันก็จะนุ่มประมาณนี้เลย เป็นแผ่นนุ่มๆพับได้ไม่ขาด หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ